สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะ วันนี้ช่างใหญ่จะมาสอนตัดผมทรง ลูกผสมนะระหว่างทรงบ๊อบกับ ตัววิกกี้ถ้าถูได้นะ วันนี้ได้รับเกียรติจากลูกค้าชื่ออะไรครับเนี่ย
เพ็ญค่ะ
คุณเพนใช่ไหม
ค่ะ
มาจากที่ไหนครับ
กรุงเทพนนท์
นนทบุรีแถววงสว่างนะ
ค่ะ
ขอดูแบบเมื่อกี้หน่อยครับ ลูกค้าก็พกแบบมาจากบ้านนะเป็นแบบที่ช่างใหญ่ตัดเองเป็นผลงานของช่างใหญ่เองนะครับ เป็นผมที่ทัดหู ทุยกลางมีรากไซนะ รากไซจะสามนิ้วสี่นิ้วก็ไปออกแบบเองเอาเป็น guideline แค่นั้นแหละขอบคุณครับ ทีนี้ผมลูกค้าเนี่ย ตอนนี้เป็นผมสไลด์ปลายตัวยูเฉยๆ แต่ไม่มีทุยไม่มีอะไรหรอก เชื้อผมเชื้อดัดก็มีเหลืออยู่นิดเดียว แต่จะตัดวันนี้เชื้อดัดหายหมดเลย ก็เดี๋ยวไปดัดใหม่จะเอาเอาทรงผมให้มันให้มันชัดเจนก่อน ก็ช่างใหญ่ก็จะออกแบบ ให้ทัดหูได้ก็จะอยู่ประมาณนี้ เราแบ่งผมหน้าหูหลังหูคุณ เอาไปให้ชัดเจนก่อนนะ ถ้าผมบางแล้วหน้านะให้แบ่งหลังไปหูนะแต่ถ้าผมหนาให้แบ่งกลางไปหู นี่ลูกค้าท่านนี้ผมบางเราก็แบ่งหลังไปหูเลยก็ได้ ประมาณนี้ เนื้อผมมาดูเนื้อผม เนื้อผมก็พอมีนะความทุยก็โอเคมีความทุยด้วย ไม่ยากจากนี้แบ่งผมก็สองหน้าบี ประมาณนี้ ประมาณสองนิ้วแบ่งกันเป็นหูขึ้นไปนะ หนึ่งสองประมาณนี้ เป็นมุมฉากลง หรือว่าเป็นอูวีนั่นเองนะ วิธีตัดแนวตั้งอีกแบบนึงนะที่ท่านจะบอกก็คือ ยกผมขึ้นครับเก้าสิบองศานะ เก้าสิบองศาตัด ประมาณสี่นิ้วนะ ยก สี่นิ้วตั้งฉากขึ้นมาเลย แล้วก็ตัด วีเข้าวีออก ยกเก้าสิบองศาแล้วตัดเลย นี่วิธีตัดหลายวิธี ถ้าอยากตัดแนวอะไรแนวตั้งกับแนวนอนแค่นี้เอง อย่างผมวีแถว วีเข้ากับวีออก ที่ผมไม่แน่นพอดีพอดีรวมๆนะใกล้ๆนี่แล้วก็ตัด ตัดหลังนิ้วมือ ผมคันตัวมาดึงเลย มันคันมันเห็นชัดเจนอะ เอาแม่ดู คันมันคันอยู่สองเส้น
อืม
ก็ดึงทิ้งเลย มันเป็นผมที่ไม่สวยนะผมคันมันผมที่จริงที่ธรรมชาติของเขายกขึ้นก็ตัด ยกขึ้น แล้วก็ตัด เช็คทีนี้แล้วก็เช็คขึ้นมาอีกครั้งนึง เราตั้งเช็คแนวนอนยกขึ้นมาเช็ค เช็ค ด้านหลังขีดตัดพอย ไม่มีรักใส่เหลือสักสามนิ้วหรือสี่นิ้วก็ได้นะ ตัวนี้จะเหลืออยู่สามนิ้วแล้วกัน ขีดมา ตัด ขีดมาตัด ตอนขีดขีดแค่สี่องศานะแต่ตอนยกตัดยกเก้าสิบ ตรวจสอบว่าซ้ายขวาเท่ากันนะ ยกขึ้น ด้านขวายาวนิดนึง ยิงลงไป นะ แบ่งแสกกลางครับฮาร์ฟครึ่ง นี่ก็ มองผมด้านหลังนิดนึง ยกตัดสี่องศานะ แบ่งผมเป็นจีบส้มอ่ะ หรือแบ่งเค้กนะ เอาไปได้มาด้วย เป็นใกล้ๆไม่ใกล้ๆอยู่นี่เราก็ตัด ตัด มันจะได้ความทุย กลางเป็นหูประกบพอดีนะแล้วก็เช็ค ยกขึ้นเช็ค ยกขึ้นแล้วก็เช็ค ฝั่งด้านขวาแล้วก็คว่ำมือลงนะคว่ำมือเนี่ย ลากมาหาใกล้ แล้วก็ตัดต่อไปไล่ แบ่งผมเป็นกีบส้ม หรือแบ่งเค้กนะ ขีดลงมา ขีดส้ม ตัดไปถึงไหนถึงแค่ กลางใบหูก็หยุดนะอันนี้คือผมส่วนหลังนะ ผมส่วนหลัง ยกเช็ค ยกเช็ค ตรงไหนที่มันตัดไม่หมดเราก็มาตัดซะ สี่องศานะ เพื่อให้ชั้นที่สองชั้นที่หนึ่งมาประกบกันนะมันจะเกิดความทุยบริเวณกลางใบหูพอดี ตัดวิธีเช็ค มันก็ไม่เหลือ แต่ถ้าอยากเช็คแล้วเช็คอีกเพื่อความชัวร์ เราตัดผมทีไม่ตัดทุกเดือนนะตัดสามเดือนสี่เดือนตัดทีเพราะฉะนั้นก็ต้องตัดละเอียด ตัดละเอียดให้เห็นทุยชัดเจนให้เห็นกรอบทรงชัดเจนหวีมาดูความทุยความทุยใช้ได้แล้วพอมาด้านข้างกรีดลงทีนี้ ด้านข้างตัดเสร็จให้เหลือประมาณพอดีพอดีหัว ตัดเลย ตัดเสร็จไปลงปิดหูพอดี ด้านข้างกับหลังก็เชื่อมนะหวีมาเชื่อมตัดไว้ ชั้นที่สอง ตัด ลากลงไปชั้นที่สาม ข้างหน้าผมตัดประมาณตั้งแต่จะหมดแล้วเนี่ยสไลด์ตัดได้นะ กรีดลงมา หรือลงมา เราตัด ประมาณปลายจมูกตัดหลังนิ้วมือนะ ค่อยๆ ค่อยๆตัด ประมาณนี้ ชั้นที่สองยกเก้าสิบเลยเพื่อต้องการให้ผมไล่กันนะ เพื่อให้ผม layer นะครับแต่ถ้าผมบางยกสี่ห้าก็พอนะสี่ห้าองศาครับไม่ต้องยกสูงก็ดูหน้างานเป็นหลักดูหน้าผมลูกค้าด้วย หวีเสริมหลังบ้านเลย หวีเข้าหวีออก ยกขึ้น ตัดซิกแซก ความยาวกี่นิ้วเจ็ดนิ้วนะพอเพียงสำหรับทิ้งทุยโค้งไปถึงด้านหลังนะ ถ้าสี่นิ้วสั้นไปห้านิ้วก็สั้นไปนะ มันจะมาเชื่อมทิ้งทุยมันจะถึงบิ๊กซีวงสว่างพอดีอะถ้าเราตัดโค้งประมาณนี้นะ เชื่อมเชื่อมเฉยๆ นะผมจะตัดฝั่งขวาให้เสร็จก่อนนะแล้วค่อยไปตัดฝั่งซ้าย ไหนๆก็ยืนฝั่งนี้แล้วอ่ะมันจะได้ไม่เสียเวลา โน้มผมไปข้างหน้า โน้มผมไปข้างหน้า เช็คไว้เฉย โน้มมาข้างหน้าเราตัด โน้มมาข้างหน้าเราตัดก็ได้อยู่นี่นะตัดเลย โน้มมาข้างหน้าเราตัด หวีลงมาเลย ฝั่งด้านซ้ายนะ เราตัดถึงไหนถึงหลังในหัวใช่ไหมทีนี้เรามากรีดด้านข้างจะได้หนึ่งลงมา คีบลงมา แล้วก็ตัดเลยให้มันเคหน้า แล้วก็ตัดตรงๆช่วยหน่อย แล้วก็ตัดไป ด้านหลังแล้วก็โน้มมาเชื่อมเลย โน้มมาเชื่อมแล้วก็ตัดนะ พอ ชั้นที่สอง กรีดลงมา ขีดยกสี่ห้าแล้วตัดซิกแซก ทำให้หมดก็ตัดตรงช่วย บีลงมาเลยชั้นที่สาม บีเราตรวจสอบดู ด้านไหน ชั้นที่สองก็กรีดมาเลย ตัด ตัด หรือเส้นนึงไม่ตัดเอาตัดเสร็จแล้วมันหลุด ด้านข้างบีโน้มมา ประมาณปลายจมูกแล้วก็ตัด ส่วนที่เหลือมันเชื่อมกัน ระหว่างผมกรอบหน้าหรือใต้ด้านหน้าเชื่อมกับด้านข้างซ้ายเนี่ย บีมาตรวจสอบดู ตัด ที ดึงดูซ้ายขวาเท่ากันไหม ตรงนี้ก็ ยกเช็ดอ่ะ คอยไปให้มันผิว ยกขึ้นมา ถ้ามันไม่มีตัดก็ตัดลมๆแรงๆไปนะพอได้แก้เกินหน่อย บางทีมันมันหมดพอดีอ่ะมันมันได้แล้วก็ไม่ต้องตัด เป่าให้มันกระเด็นไปเลยเราจะได้เห็นว่าจุดไหนที่มันเป็นผมหยักโศกเป็นผมที่มันปิดตัว เป็นผมฟูตรงไหนเราจะได้เห็นเนี่ย ถ้าเราไปใดอ่ะมันจะมองไม่เห็นจุดปัญหาพวกนี้นะ ทีนี้เราก็จะมาเช็คตอนผมแห้ง จำลองเหตุการณ์ว่าลูกค้าอยู่บ้านนะ มันทรงจะสวยไหมมันจะหวานตรงไหนมั่ง ตรงไหนมันกระด้างเราก็ใส่น้ำตาลลงไป เพิ่มความเบาความผิวไป โอเค ใช้ยันทีนะกรีดลงมา ค่อยๆหวีตรวจสอบนะค่อยๆใจเย็น ตัดลงมานิดนึง มันหนา แล้วก็ทา scissor เบาๆค่อยๆช้าๆแล้ว scissor แล้ว scissor นิดนึงพอ ข้างหลังเนี่ย
สามเซนลดลงมาสามเซน
กรีด
เออลดลงมาสามเซน
กรีด
หัวหัวสุดหัวสุดแล้วก็
back scissor stroke cut เบาๆ เบาๆ ให้ปลายมันเบาแต่อย่าบางนะเบาเฉยๆเบาเฉพาะจุด ชั้นที่หนึ่งกรีด ชั้นที่สอง ชั้นที่สาม สไลด์ freehand ระวังหู สไลด์ freehand ถ้าเราไม่ไม่ชำนาญพอมันจะกระตุกนะกรรไกรกระตุกเส้นผมลูกค้าที่เจ็บเพราะฉะนั้นเราค่อยๆสไลด์ freehand ค่อยๆทำออกไปทีนี้ กรรไกรต้องคมนะไม่คมก็ดึงหูอีกดึงเส้นผมมันเจ็บจี๊ด stroke cut เบาๆ เบาๆเบาๆ พอ ด้านข้าง ถ้าเราชำนาญทำตอนเปียกเลยไม่ต้องรอตอนแห้งนะ เดี๋ยวนี้ช่างใหญ่ทำตอนเปียกบ้างตอนแห้งบ้างให้ดู จะได้มีความหลากหลาย ค่อยๆ ไม่กี่หรอก มันหนาก็ยกสี่ห้าองศาแล้วแก scissor เข้าไป scissor เข้าไป scissor เข้าไป ข้างหน้าก็ยกขึ้นมา สไลด์ ยกขึ้นไปเลยสไลด์ ออกสิบเปอร์เซ็นต์ ช่อไหนยกขึ้นมาแล้วมีความหนามากเอาออกยี่สิบเลย เป็นที่ช่อนี้มีความหนาปานกลางออกสิบ พอเลือกตัดสองกระจกก่อนดูข้างหลังครับเห็นความยาวไหมความยาวสามนิ้วความทุยนู่นถึงวัดเทนกรครับความทุย เลยท่าน้ำนนท์ไปอีกพอไหมความทุย วันนี้ผมใส่โฟมนะสเปรย์ไหม หรือเอาจะทำอะไรก็ทำ โอเค นายกคนใส่โฟมใส่โฟมที่คนผม ฉีดน้ำเพราะว่าเส้นผมมันกระทะความร้อนต้องซับด้วยน้ำน้ำเปล่านะหรือหันผมต้องการสเปรย์กันความร้อนหมด เราได้ดูแล้วอ่ะตรงไหนที่มันหนาเกินมันไม่เข้าทรงเราก็สไลด์ได้ พิจารณาเอาคนเดียวอ่ะลูกค้าไม่เกี่ยว ลูกค้าก็จะรอดูตอนจบ เราสงสัยว่าช่อไหนมันมีความหนามากก็จะ back scissor stroke cut เฉพาะจุดได้ ไปทำเอาไปคิดเอา ตรงเนี้ยมันยาวมันเหลือ เหลืออยู่สี่เส้นแล้วก็ตัดออก ตรวจดีเส้นเดียวก็อย่าให้เหลือ ผมย้อนไหมตรวจสอบดู ถ้าย้อนก็ตัดนิดนึง ลดความย้อนไปหน่อย ถ้าผมมันย้อนมันจะไปดันขอบทรงมันเบี้ยวไปเบี้ยวมา พอย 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 half scissor point cutting ดู ไปให้จอนหวาน ผมฉีดเป็นสเปรย์แข็งได้ไหมครับ ได้นะ ข้างบนพอดีนะครับไม่สูงมาก กระบังกระบังประมาณนี้ รูปทรงที่ใด โบใด จะเข้ารูปเข้าทรง ผมฉีดสเปรย์อ่อนๆแล้วกันเดี๋ยวก็เดินล็อกด้วยสเปรย์แข็งแต่ก่อนอื่นใส่แว็กจากทรงก็ได้แว็ก คือจะ control ตัวปลายผม นิดนึง ตัวตัวให้แว็กมันเกิดความร้อนกระจายตัวแล้วก็จับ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 ถ้าเราจะถ้าลูกค้าจะตัดผมก็ตัดได้สบายนะตัด ตัดทั้งสองข้างก็ได้ ตัด ไม่อยากตัดเอาลงมากันเดียว ไม่ตัดดีกว่านะ รู้สึกเป็นไงครับตัดแล้ว
เบาดี
โล่งหัวดี ตัวโกยมา โกยมาหลังบ้านแล้วผลักไปด้านหน้านะเอามือซ้ายผลักไปมันจะได้ไม่ต้อง หน้าผากไม่กว้างเกินไปแล้วก็มันจะไม่รูเกินไป เสร็จ ดึงเอามาดึงลงมา ดึงกระจายกระจายให้มันเป็นจีบๆ ลูกสาวออกกล้องได้ไหม ออกยูทูบได้ไหม เอาถามดิไม่ต้องออกก็ได้เอาแต่เสียง
ค่ะ
ก่อนตัดหลังตัดเป็นไงมั่ง
ก็
มันเปียกไหม
ดูมี volume มากขึ้นแล้วกันค่ะ
มันมีความทุยไหม
ค่ะ
มันมีมันมีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหม
ค่ะ
ทรงดูเป็นรูปเป็นทรงมากขึ้นมีความทุยมีรากไส้
ค่ะ
เหมาะกับแม่ไหม
ก็ถ้าแม่ชอบก็โอเคค่ะ
อยู่ที่แม่นะ
ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะเดี๋ยวฉีดสเปรย์ หลับตาไว้นะครับอ่าตัวสเปรย์แข็งเลยแล้วกัน ฉีด ฉีดยกกระบังให้ลูกค้าหน่อย ให้เป็นคุณนายหน่อยวันนี้ หรือเป็นอยู่แล้วก็ไม่รู้ ส่วนมากคุณนายไม่ให้ถ่ายคลิปนะภาพนิ่งก็ไม่ได้ ก็ธรรมดาคนดัง งานของท่านใหญ่คืองานคลิปวิดีโอ งานสอน ให้เห็นขอบทรงชัดเจนเห็นความฟรี ชัดๆหลับตาไว้ ตรงไหนมันพองมากเราก็กดลงนะ คือไม่มันพองมาก เดี๋ยวจะตัดผมทรงนี้ก็สำรองจองคิวมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์หกสองห้าสี่แปดสามเก้าเก้าเก้านะ และศูนย์แปดหนึ่งเก้าแปดห้าหกสองสามสี่ช่างใหญ่สอนฟรีเฉพาะใน YouTube นะบอกต่อกันด้วยเอาไปพัฒนาไปต่อยอดเอาไปสร้างงานสร้างอาชีพเอาเทคนิคนี้ไปเลี้ยงครอบครัวนะ ก็พยายามสอนละเอียดที่สุดเท่าที่จะทำได้นะแบ่งปันกัน ไปเรียนก็แพง ก็ดูฟรีเอานะสำหรับคนที่มีพื้นฐานนะไม่มีพื้นฐานก็จะไปมั่วตัดอันตรายจะไปหนีบหูกันอีก หนีบหูแล้วเจ็บนะ มาดึงดูลากสายด้านหลังต้องสงสัยดึงดู มันเท่ากันไหมซ้ายขวานะ ดึงดูเช็คแล้วเช็คอีก เช็คให้มันใกล้เคียงที่สุด วันนี้ก็ขอขอบคุณ อะไรนะ
เพนค่ะ
อะไรนะ
เพนค่ะ
คุณเพนนนทบุรีขอให้สุขภาพแข็งแรง ท่านก็ขออนุญาตท่านก็ใจดีถ้าท่านไม่อนุญาตคลิปนี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ท่าน อายุมั่นขวัญยืนเดินทางกลับบ้านปลอดภัยวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยบ๊ายบาย